5 AI สำหรับเพื่อนๆที่ทำงานด้านเสียงหรือว่าด้านดนตรีให้ทำงานได้ง่ายยิ่งขึ้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ Lyric Studio AI ตัวนี้ชัดตั้งแต่ชื่อเลย เพราะว่ามันเป็น AI ที่ช่วยเราคิดเรื่องเนื้อเพลงนั่นเอง เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะขึ้นเนื้อเพลงของเราจาก topic หรือว่าประเภทของดนตรี ตัว AI เนี่ยก็จะมี topic มาให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลย สมมุติเราเลือก Love กับ Memory ทีนี้ AI จะประมวลผลมาเป็นรูปประโยคเนื้อเพลงเท่ๆขึ้นมาให้เรา เราก็แค่คลิกเลือกเนื้อเพลงที่เราต้องการต่อกันไปเรื่อยๆ จนเป็นเพลง ถ้าหากไม่ชอบคำหรือประโยคตรงไหนก็สามารถแก้ไขเองได้ หรือเปลี่ยนประโยคใหม่ได้เลย AI ตัวนี้อาจจะฟังดูคล้ายๆ ChatGPT นะ แต่ว่ามันจะเท่ๆ เก๋ๆ กว่าเยอะเลย MelodyStudio AI ตัวที่แล้วเขามาช่วยเรื่องเนื้อเพลงเนาะ แต่ AI ตัวเนี้ยเขาจะมาช่วยเราเรื่องเมโลดี้ การทำงานของมันก็จะง่ายๆนะครับ เพียงแค่เราเอาเนื้อเพลงของเราใส่เข้าไป มันก็จะแนะนำคอร์ดที่เหมาะสมกับเนื้อเพลงนี้มาให้เราเลย เราสามารถปรับแต่งได้ตามความชอบของเราเลยนะ หลังจากนั้น AI ก็จะสร้างเมโลดี้มาให้เรา เราก็เลือกจะดัดตรงไหน ท่อนนี้ร้องสูง ท่อนนี้จะร้องต่ำ หรือว่าจะลากยาว เว้นช่วงตรงไหนก็ทำได้หมด ที่เหลือก็แค่ปรับๆหรือว่าเกลาๆอีกนิดนึงก็เสร็จเรียบร้อย ทีนี้เพื่อนๆก็จะมีเพลงเอาไว้จีบสาวอีกเยอะเลย Jarvis Lyrics อีกหนึ่ง AI ที่มาช่วยเราเขียนเพลงและยังสามารถใช้งานได้ง่ายสุดๆ เพราะว่ามันสามารถใช้งานได้ทั้งในคอมและก็ในมือถือนั่นเอง เพียงแค่เราใส่ชื่อศิลปินที่เราชอบแนวเพลงของเขาลงไปเนี่ย เลือกแนวเพลงที่เราอยากจะให้มันเป็น อย่างเช่น R&B หรือว่า Rock ก็สามารถใส่ได้หมดเลย ใส่ title ที่เหมือนเป็น key message ของเพลงเราลงไป เช่นแอบรักเพื่อน เลือกภาษาที่เราอยากจะได้ แล้วก็รอมัน generate มันก็จะแต่งเนื้อเพลงออกมาให้เราเลย
เธอเข้าใจถึงใจได้ไหมคนที่รู้จักกัน แต่ผู้ใดจะรู้ว่าใจว่าแกร่งแกร่งทนกับเรา
ด้วยความที่มันใช้งานสะดวกนะครับ มันก็เลยเหมาะกับการใช้เป็น starter หรือว่าเป็น first idea ของเรามากกว่า หลังจากนี้ก็ลองไปแต่งกันต่อเอง Splice Create Splice Create เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคลัง Beat Element เลยก็ว่าได้ เพราะว่ามันมี AI ที่ถูกสร้างขึ้นมา ให้เราสามารถเลือกแนวเพลงที่เราต้องการได้ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วหรือว่าอารมณ์ต่างๆ และเขาก็มีรูปแบบให้เราเลือกเต็มไปหมด จะเป็นเบส synth กีตาร์หรือว่ากลองเนี่ยก็สามารถเลือกได้หมดเลย ระบบมันก็จะเปิดให้เราฟังเป็น loop นะครับ จะปรับเพิ่มหรือว่าปรับลดก็สามารถทำได้ตามใจชอบเลย มาถึงเจ้า LANDR AI อีกตัวที่ครอบคลุมหลายด้าน เรียกได้ว่าตัวนี้เจ๋งมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเพิ่มคุณภาพของไฟล์เสียง หรือว่าการปรับปรุงเสียง ช่วง dynamic หรือความสมดุลของโทนเสียง เราก็แค่บันทึกเสียงของเรา เนื้อเพลงที่เราต้องการจะร้องลงไป มันก็จะมี task เสียงต่างๆ ให้เราเลือกว่าเราอยากได้แบบไหน จริงๆ ก็จะคล้ายๆกับเจ้า Splice Create นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะรวม task หรือว่า sound ต่างๆ จาก artist คนดังๆ เอาไว้ที่นี่ อีกส่วนที่เจ๋งมากๆ คือเราสามารถ collaborate กับคนอื่นๆ ที่ใช้ LANDR เหมือนกันได้ จะให้คนอื่นช่วยแต่งเนื้อแต่งทำนองหรือว่าเมโลดี้ก็ได้หมดเลย แถมเรายังแชร์เพลงที่เราทำเสร็จแล้วผ่านเจ้า LANDR เพื่อให้คนอื่นๆเข้ามาฟังเพลงของเราแล้วสร้างรายได้ได้ด้วยนะ เพื่อนๆคนไหนที่ทำเพลงอยู่แล้ว หรือว่าอยากจะเริ่มทำเพลงเนาะในยุคนี้ก็มี AI ที่มาช่วยให้เราเริ่มได้ง่ายยิ่งขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ถ้าใครใช้แล้วดีหรือว่าไม่ดีก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้ ส่วนใครที่อยากรู้ว่า AI ใน EP หน้าจะมีอะไรบ้างก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะครับ